มาดู หน้าที่ 76 ครับปิโลติกะเถระวัตถุ เรื่องของพระเถระชื่อว่า ปิโลติกะมยาพุจติอันข้าพเจ้าจะกล่าว ตถาว่าพระศาสดาวิหรันโตเมื่อ ประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวันอารัมภะทรงปรารภ วิโรติกะเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่าวิโรติกะกเถสิ ตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนาซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่าอิริ นิเสโทปุริโสดังนี้เป็นต้น หิ ดังจะกล่าวโดยพิสดารเอกสมิงทิวเสในวันหนึ่งอนันทเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์ แล้วแปลตัวไหนก่อนทิสวา แล้ว ธนกังซึ่งเด็กเอกังคนหนึ่งแล้วช่วงนี้มันคือช่วงของวิเศษณะ เห็นแล้วซึ่งเด็ก คนหนึ่ง เอกังคนหนึ่งเดี๋ยววิเศษณะตัวนี้เป็นวิเศษณะตัวที่สองก่อน ปิโรติกะ ขันดะ ทิวัฏถัง ผู้มีท่อนแห่งผ้าเก่าอันนุ่งแล้วคือแปลออกจากตรงกลางเนี่ย เสร็จแล้วก็ไปหานิวัฏถังทีหลัง ผู้มีท่อนแห่งผ้าเก่าอันนุ่งแล้วแล้วก็กปาลังอาทยะภิกขายะจรันตังผู้ ถือเอาซึ่ง กระเบื้องเที่ยวไปอยู่เพื่ออัน ขอ อาทยะก็จะเป็นสมานการกริยาในจรันตังผู้ถือเอาซึ่งกระเบื้องเที่ยวไปอยู่เพื่ออันขอ แล้วก็วัตวากล่าวแล้วอีกว่า ประธานก็คือปัปชา อ่านว่าการ บวชหรือการบรรพชาตี อะไรแห่งเจ้าหรือของเจ้าฉะนั้นเตตัวนี้คือเข้ากับตัวประธานนะตัวประธานนี่เป็นศัพท์นามกิจนะฉะนั้นเวลาสัมพันธ์เตต้องเป็นภาวะที่สมันทในตัวประธานว่าการบวช ของเจ้า อุตรา เป็นกิริยา เป็นกิริยา ยิ่งกว่า แล้วก็ตั้งแต่ เอวัง วิจริตวา ชีวิตโต เป็นกิริยายิ่งกว่าการเที่ยวไปแล้วอย่างนี้เป็นอยู่ วิจริตวาจะเป็นบุพการกริยาในชีวิตโตนะ เป็นกิริยายิ่งกว่าการเที่ยวไปแล้วอย่างนี้เป็นอยู่แล้วก็ เอาโหติคุมภาคก่อน โหติ ย่อมเป็นนะ ไม่ได้จริงหรือเอาหน้าแปลทีหลังเลยนะ เป็นกริยายิ่งกว่าการเที่ยวไปแล้วอย่างนี้เป็นอยู่ ย่อมเป็นหาไม่ได้หรือดังนี้ เอวังตัวนี้ก็จะเป็นกริยาวิเศษณะในวิจริตวาวิจริตวาจะเป็นบุพการกริยาในชีวิตโตชีวิตโตก็จะเป็น อะไร อาปาทานะในไหน อุตราตัวนี้อุตราจะเป็นวิกฤติกตาในโหติ นักศัพท์ก็เป็นปริสิทธนัตถะส่วนกิจก็เป็นอุจจนัตถะ เดี๋ยวผมจะอธิบายสัมพันธ์ไปเลยแล้วจะไม่วกกลับมาสัมพันธ์อีกแล้ว ถ้าออกมาก็ตัวใครตัวมันแล้วกัน ต่อมา วัจนี วัจนี วันศุกร์เป็นวิชาอะไรสัมพันธ์ไม่ใช่เหรอ วัจนีครั้นเมื่อคำอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญโกอันว่าใคร มั่ง อย่างข้าพระองค์ประภาเชสติอยากให้ บวชอิติดังนี้นี่ก็เป็นเหตุกัตตุวาจกนะดังนี้แล้วก็ ใครหมุนเข้ามา ทาระเกนะอันเด็กวุเต กล่าวแล้วมาใส่วัตวามา กล่าวแล้ว อิติว่า หาว่าเรา ตัวนี้เป็นประโยคเหตุกัตตุวาจกเห็นไหม มันขาดตัวกาลิตกรรมะเราต้องใส่มาคืออะไร มั่ง อ่านว่าใคร ไม่ใช่สิตังต้องตังจะมังได้ไงเพราะมังคือบวชแล้วอยู่ดิ พระเถระบวชไปแล้วต้องตังนะ ท่านว่าวัตมากล่าวแล้วอิติว่าอาหารว่าเราตังยังเจ้าประภาเชสามิจักให้บวชอิติดังนี้ ตั้งใจดูหนังสือท่านอำนวยมาสุขต้องมานะ ขาดหลายครั้งแล้ว แล้วก็ อาทยะ พาเอาตังทารกังซึ่งเด็กนั้นคันตวาไปแล้ววิหารังสู่วิหารแล้วก็อาทยะตัวนี้เป็นสมานาการกิยาในคันตวาไปด้วยแต่ว่าใครจะเป็นปุพพะก็ไม่ถือว่าผิดนะ พาเอาซึ่งเด็กนั้นไปแล้วสู่วิหารแล้วก็นหาตวานหาเปตวาก็ยกทารกังเข้ามายังเด็กให้ อาบแล้วสาถาด้วยมือ อะไรอันเป็นของตนด้วยมือของตน แล้วก็ทัตวาให้แล้วกรรมฐานังซึ่งกรรมฐาน แล้วพอพาเชสิตัวนี้เป็นกัดด้วยเหตุกัดมองออกไหม เหตุกัดก็ต้องเป็นอะไร ทารกังยังเด็กปภาเชสิให้บวชแล้ว ปณะก็อันนี้ก็โยกอะไรมาโยกเถโร หรืออนันทเถโรก็ได้ เถโรอันว่าพระเถระ ภาษาเลตวา คลี่ขี้ตัวไหนขอไข่หรือคอควาย ไม่ใช่ขี้แล้วไม่ใช่นะ ผมกลัว จะเขียนผิดมากเลยอ่ะเพราะว่าชอบพ้องเสียงกันอ่ะ นี่วิชาบุรพานี่เป็นใหญ่เลยเรื่องสาบานเนี่ย ยุติธรรมแบบยุติธรรมจริงๆอ่ะทำแบบผิดหลายรูปเลยนะคนไทยผิดหลายรูปเลย นี่คือคลี่แล้วคลี่ออกแล้วแล้วก็ นิวัฏฐปิโลติกะขันดัง ซึ่งท่อนแห่งผ้าเก่า เตนะทารเกนะอันเด็กนั้นนิวัฏฐนุ่งแล้วฉะนั้นเตนะโยกทารเกนะเข้ามาเป็นนมิตาในนิวัฏฐกิจคลี่ออกแล้วซึ่งท่อนแห่งผ้าเก่าอันเด็กนั้นนุ่งแล้วโอโลเกนโต แลดูอยู่ อธิสวาไม่เห็นแล้วกังจิประเทสังอะไรซึ่งประเทศอะไร ดีไหม ฉะนั้นประเทศสังตัวนี้แปลว่าส่วนนะ ประเทศมันใหญ่ไป ไม่เห็นแล้วซึ่งส่วนกัญจิอะไรไคหุปะคัง อันเข้าถึงแล้วซึ่งความเป็นส่วนอันบุคคลพึงถือเอา เห็นไหมมองออกไหมว่าในนี้มีอะไรบ้าง มันมีอะไรธาตุ นะ มีขหะที่แปลว่าถือเอา มี นิยปัจจัยของนามกิจ มีอุปบทหน้า มีอุปบทหน้านะ แล้วก็มีธรรมธาตุ แล้วทำไมธรรมธาตุจะเหลือคอควายตัวเดียวก็เพราะว่าลงกริปัจจัย ฉะนั้นมันมีสองคำเนี่ยมัน ในธาตุสองตัวเนี่ยมันลงปัจจัยของนามกิจ คนละตัว ไอหะลงระยะก็คือเห็นไหม แปลงยะกะหะเป็นยะหะ ก็เป็นไคหะแต่ว่าอันบุคคลพึงถือเอาส่วนอุป คะตัวนี้ก็เป็น เข้าถึงลงกุยปัจจัยฉะนั้นก็แปลว่าไม่เห็นแล้วซึ่งส่วนอะไร อันเข้าถึงซึ่ง ส่วนหรือซึ่งอะไร ซึ่งของอันบุคคลพึง ถือเอาแปลว่าซึ่งของทำไมไม่เห็นแล้วซึ่งส่วนอะไรอันเข้าถึงซึ่ง ของอันบุคคลพึง ถือเอา แล้วก็ปริสาวนะกรณะ มัตตังปิ แม้สักว่าเป็นเครื่องกระทำซึ่งผ้าเป็นเครื่องกรอง ฉะนั้นปวิสาวนะคือผ้าเป็นเครื่องกรองกรณะก็คือเป็นที่กระทำ ไม่เห็นแล้วซึ่งส่วนอะไรอันเข้าถึงซึ่ง ของอันบุคคลพึงถือเอาแม้สักว่าเป็นเครื่องกระทำซึ่งผ้าเป็นเครื่องกรองแล้วก็สเปซี่ วางไว้แล้วลุกขสาขายะอันนี้แปลว่าบนกิ่งแห่ง ต้นไม้เอกิสา กิ่งหนึ่งแล้วก็กปาเลนะสทิงกับด้วย กระเบื้องกปาเลนะก็เป็นสัตตริยาเท่ากับสทิงสทิงศัพท์ก็เป็นกิริยาสมวายะในสเปซี่ ดูสะพานดีๆนะไม่กลับมาแล้วนะ โส ทารกว่าเด็กนั้นปรับพระชิตวา บวชแล้วรัตถุปสัมปโทผู้มีอุปสมบทอัน ได้แล้วแล้วก็ปริปุญชมาโน บริโภคอยู่ อุปนะลาภสักการังซึ่ง ลาภและสักการะอันเกิดขึ้นแล้วพุทธานังแก่พระเจ้าทั้งหลายพุทธานังก็เป็นสัมปทานในอุปนะถ้าเป็นศัพท์ แต่ว่าสัมปทานะต้องเข้าในกิริยาก็สัมปทานในอุปนกิจเท่านั้น บริโภคอยู่ซึ่งลาภสักการะอันเกิดขึ้นแล้วแก่พระเจ้าทั้งหลาย แล้วก็อัจฉาเทตวา ห่มแล้ว จีวรานิซึ่งจีวรทั้งหลาย ทานิอันมีค่ามาก แล้วก็วิจรันโต เที่ยวไปอยู่แล้วก็ทุละสิริโล เป็นผู้มีศีลพันอ้วนปุตตวาเป็น อ้าว เข้าได้กี่คนเนี่ย มีใครบ้างเนี่ยที่อ้วนท้วนบ้างเนี่ย อำนวยหนึ่งละอำนวยหนึ่ง ไม่ตำแหน่งสนีไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ มกราอีกหนึ่ง มกราตอนเข้ามาใหม่ๆผอมเพรียวเลย ตอนนี้ไม่ผอมเพรียวแล้ว ตอนนี้คือเป็นผู้มีศิละอ้วนแล้วก็กุตวาเป็นมุกันทิตวากระสันขึ้นแล้ว แล้วก็ ใส่จินตวามาเปิดปิติ จินตวา คิดแล้วปิติว่า ประโยคแรกเห็นไหม มันจะมีอยู่สองประโยคนะเราต้องกำหนดให้ออกใช่ไหม เพราะว่าประโยคแรกเนี่ย กิงตัวนี้จะโยกประโยชน์นังเข้ามาแต่ว่าประโยคหลังประธานเนี่ยคืออาหารฉะนั้นเราต้องแยกประโยคให้ออก ถ้าเจอกิงเมกิงเมอะไรเงี้ยกิงเมอะไรแล้วแต่เนี่ยเราต้องมันจะเป็นหนึ่งประโยคนะ กิงก็จะโยกประโยชน์นังเข้ามา กิงก็ประโยชน์นังว่า ประโยชน์อะไร มี ของเรามีตัวนี้แปลว่าของก็ได้นะแปลว่าแก่ก็ได้นะแปลว่าของก็เป็นสามีสมหะในตัวประธานแปลว่าแก่ก็เป็นสัมปทานในตัวประธานได้ อ่านว่าประโยชน์อะไรของเราแล้วก็รวบมา ตั้งแต่ชนะศักดิ์ ตถาทยะนิวาเสตวาวิจารณีนะ ยมรูปเรียวหน้าของยุปัจจัยตรงวิจารณีนะนั่นแหละตรงนี้ อ่านว่าประโยชน์อะไรของเราด้วยการ นุ่งแล้วตรงนี้ก็หนุนผ้ามันก่อน ซึ่งผ้า แล้วก็ศรัทธาทยัง อันบุคคลพึงถวายด้วยศรัทธาชนะศักดิ์ของชน ประโยคนี้ถ้าไม่ใส่กริยาภูมิภาคมา ก็จะเป็น ลิงกถะแต่เราสามารถใส่ภูมิภาคมาได้ ถามว่าเป็นลิงกถะเพราะว่าบางตัวไม่ต้องสามารถเข้ากับกริยาก็เป็นลิงกถะได้ดังนั้นถ้าเราแปลโดยที่ไม่ใส่โหติมาก็เป็นลิงกถะกิงวิเศษของประโยชนังประโยชนังก็เป็นลิงกถะ ไม่ก็สามีสัมปทะหรือสัมปทานะในประโยชนังคณะศัพท์ตัวนี้ เป็นสามีสัมปทะในวัฏถังที่เรายกขึ้นมานะ ซึ่งผ้า อันบุคคลพึงถวายด้วยศรัทธาส่วนศรัทธาทยังก็เป็นวิเศษของวัฏถัง วัฏถังวุตกรรมะในนิวาเสตวานิวาเสตวาก็เป็นปุพพการกิริยาในวิจารณีนะวิจารณีนะถ้าไม่ใส่โหติมาก็จะเป็น ก็เป็นกรณะในประโยชนะ ไม่ใส่แล้วกัน ก็เป็นกรณะในประโยชนะอ่านว่าเป็นอะไรของเราด้วยการนุ่งแล้วซึ่งผ้าบุคคลพึงถวายด้วยศรัทธาของชนเที่ยวไป ประโยคนี้เกี่ยวกันมากคือนิวาเสสามิเราก็ยกอ่านมาอ่านว่า เรา นิวาเสสามิจัก นุ่งปิโรติกาเอวะซึ่งผ้าเก่านั้นเทียมอัตโนของตนดังนี้แล้วก็คันตวาไปแล้วตังทานังสู่ที่นั้น เกตวาเทียมแล้วปิโรติกังซึ่ง ผ้าเก่าแล้วก็ มีตัวเปิดติไหมนี่กัตวากระทำแล้วตังยกอะไรมา ปิโลติกังซึ่งผ้าเก่านั้นอารมณังให้เป็น อารมณ์ฉะนั้นอารมณังตัวนี้เป็นวิกติกัมมะในกัตวานะกระทำแล้วซึ่งผ้าเก่านั้นให้เป็นอารมณ์อวธิ กล่าวสอนแล้วอัตนังซึ่งตนอัตนาวะด้วยตนเทียว ว่า ฉะนั้นตัวเปิดอิติก็คือโอวัธินะ กล่าวสอนแล้วซึ่งตนด้วยตนเทียวว่าฉะนั้นอิติศัพท์ต้องเป็นอาการะใน โอวัธิว่า เห็นไหมต่อมา เห็นไหมนิบาตอันนี้ มันเป็นไม่ใช่อันนี้ไม่ได้เป็นนิบาตเลยนะ อันนี้เป็นอารัมมณะสองตัว เป็นอารัมมณะสองตัวเวลาเราแปลเราไม่ได้แปลจากข้างหน้า ไม่ใช่เวลาเราแปลเราไม่ได้แปลจากข้างหลังไปหาข้างหน้านะเราแปลจากข้างหน้ามาหาข้างหลังก็แปลว่ามันไม่ได้เป็นวิสนะของกันและกันหรอกเราจะแปลว่าแน่ บุคคลผู้ไม่มีหิริ ผู้มีความหรือผู้มีความละอายออกแล้ว แม่บุคคลผู้ไม่มีหิริผู้มีความละอายออกแล้วฉะนั้นสองตัวเนี่ย ทำหน้าที่เป็นอารัมมณะทั้งคู่ เวลาตะบังก็ อาหิริกะก็ดีนิสัชชะก็ดีอารัมมณะ แน่บุคคลผู้ไม่มีหิริผู้มีความละอายออกแล้ว ประธานอยู่ไหนดูจากอิจสิตัวนี้ ตะวังอันว่า ท่าน แล้วก็ อิจสิย่อม ปรารถนา แล้ว พวกนี้ทั้งหมดนี่คือรวบด้วยอำนาจของตรงปัจจัย จะต้องแปลตรงปัจจัยไปก่อน ก็คือ ย่อมปรารถนาแล้วก็เพื่ออัน นี่แล้วก็ค่อยแปลปหายะ ละแล้ว อาชาธนัฏฐานังซึ่งที่เป็นที่ห่ม วัฏฐานัง ซึ่งผ้าทั้งหลายเอวรูปานังอมีนนี่เป็นรูป แล้วก็นิวาสวานุ่งแล้วซึ่งท่อนแห่งผ้าเก่านี้แล้วก็เป็นผู้มีกระเบื้องในมือ อันนี้ต้องใส่ตัววามา มันจะแปลเป็นวิเศษณะไม่ได้เพราะมันอยู่ในตัวรวบของตัวปัจจัยแล้วมันจะเป็นวิเศษณะ โดดมาอันเดียวไม่ได้ต้องแปลว่าเป็นผู้มีกระเบื้องในมือเป็น เที่ยวไปเพื่ออัน ขออีกครั้งหนึ่งแน่ บุคคลผู้ไม่มีหิริผู้มีความละอายออกแล้วอันว่าท่านย่อมปรารถนาเพื่ออันละแล้วซึ่งที่เป็นที่ห่มซึ่งผ้าทั้งหลายมีนี้เป็นรูปแล้วก็ นุ่งแล้วซึ่งผ้า ซึ่งท่อนแห่งผ้าเก่านี้เป็นผู้มีกระเบื้องในมือเป็นเที่ยวไปเพื่ออันขอ ตัวเอวรูปานังตัวนี้ก็เป็นวิเศษณะของวัฏฐานังวัฏฐานังเป็นชติกรรมะเห็นไหมไม่รู้เป็นชติพันธ์แปลว่าซึ่งเป็นชติกรรมะในอาชาธนะ ขีด ซึ่งที่เป็นที่ห่มซึ่งเป็นชติกรรมะในอาชาธนะขีดส่วนอาชาธนะฐานังก็เป็นวุตกรรมะในปหายะ ปหายะปุพพกาลกิริยาใน นิวาเสตวาอิมาวิเศษณะของปิโรติกะขันดังปิโรติกะขันดังวุตกรรมะในนิวาเสตวานิวาเสตวาภาการกิริยาใน จริตุง ตัวนี้แล้วก็กปาละหัตโถวิกติกตาในหุตวาหุตวา สมานาการกิริยาในจริตุงพิขายะสัมปทานะในจริตุงจริตุงก็เป็นทุมัฏฐะ สัมปทานะในอิ ชะสิอิติศัพท์ก็ อาการะในอุปธิตัวนี้ ตามก็วิเศษณะของขันดังขันดังวุตกรรมไอ้ใช่ ทางวิเศษณะของปิโลติกังโดติกังวุตกรรมะในกัตตวา อารัมมณังก็เป็นวิกติกรรมะในกัตตวากัตตวาก็เป็น อุภาการกริยาในโอวะทิ ส่วนสองตัวนี้ไม่ยาก ต่อมาปณะก็ อาสะอันนี้ก็โยกเถระศักเข้ามาเมื่อ พระเถระนั้นก็คือหมายถึงปิโลติกะนะ โอวัฏันตสะเอวะกล่าวสอนอยู่นั่นเที่ยวอันนี้เป็นประโยคอนาทรนะจิตตังอวจิตปฏิทิ เรื่องใส่แล้วโส เถโรอนุปเถระนั้น ปฏิสามเมตวาแปลว่าอะไร นะปฏิสามเมตวาแปลว่าอะไร เก็บงำแล้ว ตั้งปิโลติการซึ่งผ้าเก่านั้นตัถะเอวะฐานีในที่นั้นนั่นเทียวนิวัติตวา กลับแล้วพระโตไปแล้ววิหารังเอวะสู่วิหารนั่นเทียวโสเทโรนพเถระนั้นอุกันทิตวาแปลว่าอะไร กะสันเที่ยวแล้วพุนะอีกติปาหัจเยนะ โดยอันล่วงไปแห่งวันเล็กน้อยแล้วก็วัตวา กล่าวแล้วตถายวะอย่างนั้นนั่นเทียวตถาตัวนี้ต้องมาว่าอะไร เกียวิเศษณะไหน ในวัตวา โอเคแล้วก็นิวัติ กลับแล้วนี่ย่อมกลับหรือกลับแล้ว นิวัตินี่แปลว่ากลับแล้วหรือย่อมกลับ อ้าวทำไมไม่แปลว่าย่อม แล้วออกมาจากตัวไหน นะ มาจากอะไรธาตุ นี่บทหน้าอะไรธาตุ วัตธาตุอะไรวิภัตติ วิภัตติอักขยาตัวไหน อี เอชตนีแปลงอีเป็นอีถ้าแปลว่าย่อมกลับก็จะแปลว่านิวัตตติ นิวัตตติจะมีตัวเต่าสรีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมท่านพิสิทธิ์ ท่านพิสิทธิ์เอาสัก5 นาที ท่านพิสิทธิ์หลับบ่อยนะ เดี๋ยววันนี้ทำวิชาบุรพาช้านะ เพราะไม่เข้าใจวิชาแปลเป็นคนละเรื่องเลยนะ ต่อมา อันนี้ก็ มันมีข้อความเหมือนกันคือใช้ประธานตัวเดียวกันตัวเนี้ยเราเอาข้อความมาดูเนี่ย ก็จะใส่คำว่า ใส่โซนนี้เข้ามาอีกรอบหนึ่ง ก็คือ ปุณปิตัตเถวะตัวนี้นะคือใส่ข้อความตัวนี้มาอีกรอบหนึ่งคือกระสานขึ้นแล้วปุณปิแม้อีก ปัตตวากล่าวแล้วตถายวะอย่างนั้นนั่นเทียวแล้วก็นิวัติกลับแล้ว แล้วเอาข้อความนี้มาใส่ อีกครั้งหนึ่ง ตัวไหนที่มีแล้วก็ตัดทิ้งไปเพราะว่าปุณปิมีเป็นแทนปุณะตัวนี้ตถาวะมีแล้วก็ กระสันขึ้นแล้วแม้อีกกล่าวแล้วอย่างนั้นนั่นเทียวแล้วก็นิวัติ กลับแล้วส่วนอิติตัวนี้ ไม่ได้เปิดอิติ อิติตัวนี้ให้แปลว่า ดังนี้แหละ ดังนี้แหละก็คือสมาปนะ จากนั้นตัวประธานคือเถโรคือยากุภาคือนิวัติสองบทนะจากนั้นรัฐบาลก็ดูดีๆ ต่อมา ภิกขุและภิกษุทั้งหลายที่สวายเห็นแล้วตั้งเถรังซึ่งพระเถระนั้น วิจรันตังผู้เที่ยวไป อยู่อปราปรัง ไปไปมามาเอวังอย่างนี้การทั้งเอวังก็ดีทั้งอปราปรังก็ดีก็คือกิริยาวิเศษณะในวิจรันตัง เห็นแล้วซึ่งพระเถระนั้นผู้เที่ยวไปอยู่ไปไปมามาอย่างนี้ ปุจฉันติย่อมถามมิติว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุตวาวันท่านคัจสิ ย่อมไปกหังฐาเนในที่ไหนอิติดังนี้ โสเถโรอันว่าพระเถระนั้น เปิดมาวัตวากล่าวแล้วอิติว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายไม่ยังวะไม่ใช่ไม่ยังติตัวนี้ต้องเป็นคัจฉามิ อันนี้ลบอีกนะลบอีกของมิจากนั้นตัวนี้ขึ้นประธานอาหารนะไม่ได้ขึ้นมาอย่างเพราะว่า คนเดียว หากว่า ข้าพเจ้าคัจฉามิย่อมไปสนิกังสู่สำนักอาจารย์ของอาจารย์ปิติ ดังนี้แล้วก็ กัตวากระทำแล้วปิโรติกะขันดัง เอวะซึ่งท่อนแห่งภาคเก่าอัตโนของตน นั่นเทียวอารมณ์นังให้เป็น อารมณ์อารมณ์นังก็เป็นวิกติกรรมในการตวาทำแล้วซึ่งท่อนแห่งภาคเก่าของตนนั่นเทียวให้เป็นอารมณ์เอเตนะนิหาเร นะโดย ทำนองนี้ แล้วก็นิเสจตวา ห้ามแล้วอัตนังซึ่ง ตนปาปุนิ บรรลุแล้วอาราตังซึ่งพระอรหันต์กติปาเหนะ โดยวันเล็กน้อยนั่นเทียม ก็ภิกขุว่าภิกษุทั้งหลายอหังสุ กล่าวแล้ว ปิติว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุอิทานิในการนี้แล้วก็คือประธานมาตะวาอันว่า ท่าน คัจติ ย่อมไปตนิกังสู่สำนักอาจารยสะของอาจารย์นะหาไม่ได้กิง หรือ อายังโยกประธานคือ มัคโคขึ้นมา มัคโคว่า หนทางนี้วิจารณมัคโคเป็นหนทางเป็นที่เที่ยวไปตะวะของท่านแล้วก็ภูมิภาคคือโหติย่อมเป็น นานุ ไม่ใช่หรืออิติดังนี้ นานุศัพท์สัมพันธ์ว่าอะไร ปุจจนัตถะนี่มาบอกคำถามคือปุจจนัตถะหมดเลยนะ ฉะนั้นประธานก็คืออายามะโคขึ้นมัคโคมันเป็นตัวประธาน แต่ว่าตัวนี้ก็แปลว่าแห่งเป็นสามีสัมพันธะในวิจารณมัคโคทั้งคำเลยเป็นหนทางเป็นที่เที่ยวไปของท่านย่อมเป็นปกติภูมิภาค ต่อมา เถโรนพเถระอาหะแต่มาเองกล่าวแล้วอิติว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย สังสกีคำว่าความ เกี่ยวข้อง อาจารยนะสติกับด้วยอาจารย์สติมีอยู่ นี่ประโยชน์ลักษณะมองออกไหมว่าสติตัวนี้คือสุตมีพัฒน์ ไปแจกเหมือน พระควันตุ พระควันพระควันเต อะไรพระควันติพระควันเตนะ ฉะนั้นตัวนี้คือเป็นมีค่าเท่ากับสันเตนะ คือลักษณะกิริยา คำว่าความเกี่ยวข้องกับด้วยอาจารย์ฉะนั้นสัจจริงตัวนี้เวลาตะบันคือทัพพะสมวายะในสังฆคีคำว่าความเกี่ยวข้องกับด้วยอาจารย์มีอยู่ อันนี้คโตมิคือหนึ่งประโยคขึ้นอาหารมาจากอัมหิตัวนี้อาหารว่า ข้าพเจ้าคโตเป็นผู้ไปแล้วอัมหิ ย่อมเป็น แล้วก็ นะแต่ว่าวิชานี้ในการนี้ ประโยคนี้นะถ้าจะผิดก็คือผิดปอเพราะมองไม่ออกว่าเป็นกรรมวาจก ชินโนเป็นกรรมวาจกนะแต่ว่าในการนี้ก็ในการนี้อนุความเกี่ยวข้องประธานอยู่นี่เมอัน ข้าพเจ้าชินโน ตัดแล้ว กรรมนะนี่กรรมวาจกนะตัวนพิตานะเมตัวนี้ แล้วก็เตนะโยกการเนนะเข้ามาเพราะเหตุนั้น อาหารว่าข้าพเจ้าณคัจฉามิย่อมไม่ไปตนิกังสู่สนักอัสสะอาจริสะของ อาจารย์นั้นติดังนี้ภิกขุนภิกษุทั้งหลายอโรจีสูงกราบทูลแล้วตถาคตสะแก่พระตถาคต อิติว่าพันเตข้าแต่พระผู้เจริญปิโรติกะเถโรอนุปเถระชื่อว่าปิโรติกะ พยากรติย่อมพยากรณ์อันยัง อันยัง อันยังแปลว่าอะไร อันยังนี่แหละ อันยังแปลว่าอะไร ลืมไปอีกแล้วอ่ะ ไม่ใช่ อันบุคคลพึง รู้ทั่ว คือคำว่าอันยังแปลว่าอันบุคคลพึงรู้ทั่วแต่ว่าตัวอรหัตตผลมันเราต้องใส่เข้ามา อันว่า พระเถระชื่อว่าปิโรติกะย่อมพยากรณ์ซึ่งพระอรหัตผลอันบุคคลพึง รู้ทั่ว อิติดังนี้ฉะนั้นอันยังก็คืออันบุคคลพึงรู้ทั่วส่วนอรหัตตพลังเรายกเข้ามา ซึ่งพระอรหัตผลอันบุคคลพึงรู้ทั่วอิติดังนี้ แล้วก็สถานพระศาสดาปุจิตถามได้ติว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปิโลติโก อันว่าพระปิโลติกะอาหะ กล่าวแล้วกิง ซึ่งอะไรกิงตัวนี้แปลว่าซึ่งนะ ซึ่งอะไรเป็นตัวอาวุธกรรมะได้เลยกล่าวแล้วซึ่งอะไรดังนี้ ภิกขุว่าภิกษุทั้งหลาย หังสุกราบทูลได้ติว่าภันเตข้าแต่ผู้เจริญปิโลติกะเทโรอนุปเถระชื่อว่าปิโลติกะ อาหะแต่มา กล่าวแล้วมีทางนามะอนิโยกวะจนังขึ้นมา ซึ่งคำ ชื่อนี้มิติดังนี้ สถานพระศาสดาสุตวาทรงสดับแล้วตังวัจนังซึ่งคำนั้นแล้วก็วัตวาตรัสแล้วติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอามะ แล้วอะไรหายไป เอวังนะอันว่า อย่างนั้น มะมะปุตตวนะบุตรของเราแล้วตัวนี้คือประโยคแทรกนะ สังตะเกกันว่าความเกี่ยวข้องสติ มีอยู่สติตัวนี้คือลักษณะกิริยานะมองให้ออกนะอย่าไปแปลว่า อันว่าสติในการเกี่ยวข้องไม่ใช่นะอันนี้คือประโยคลักษณะนะ อนุบุตรของเราเนี่ยเป็นตัวประธานก่อนแล้วก็มีแทรกเข้ามาอนุบุตรของเราคันว่าความเกี่ยวข้องสติมีอยู่พระโต ไปแล้วสนิกังสู่สำนักอาเจยศแห่ง อาจารย์ปณะ แต่ว่า ปณะสามก็เป็นวิเศษโจตกะ อิทานิในการนี้ สังสกวรความเกี่ยวข้อง ชินโนเมื่อกี้บอกแล้วเป็นวาจกอะไร กรรมวาจกฉะนั้นอัสสะตัวนี้ก็คือเป็นต้องโยกตัว โยกอะไร มะมะ ปุตตสะปุตตสะคือเป็นจติพัฒน์เนี่ยแต่ว่าต้องไปหักเป็น อนาภิกตา แปลว่าอนุความเกี่ยวข้องปุตตสะอันบุตรมะมะของเรา อาสะนั้น อันบุตรของเรานั้นมะมะเป็นสามีสัมมาทะในปุตตสะอาสะเป็นสนะของปุตตสะปุตตสะเป็นจติอนาภิกตาในขิโนแล้วความเกี่ยวข้องอันบุตรของเรานั้นขิโน ตัดขาดแล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็โยก มะมะปุตโตเข้ามา อ่านว่าบุตร ของเรา นิเสขิตวาห้ามแล้วอัตนังซึ่งตนอัตนาวะด้วยตนเจียวปัตตวาปัตโตบรรลุแล้ว อาตังซึ่งพระ อรหันต์ อิติดังนี้อภาสิได้ตรัสแล้วอิมาคาถาซึ่งคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่า มีสงสัยแปลที่แปลผ่านมาไหม ไม่มีโอเคเดี๋ยวไป พักสัก10 นาที